ดูดวงชาวราศีธนู อดทนเจ็บมานานกว่าจะมีวันนี้ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งแฮงแมน ด้วยบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูทำให้ท่านรู้สึกนะครับผมรอดพ้นมาได้ ครับอดทนเจ็บมานานกว่าจะมีวันนี้นะครับผมตกตำแหน่งแฮงแมนเขาเรียกว่าหนักหน่วงพอตัวนะครับผมแต่ด้วยบุญกุศลวาสนาชาวราศีธนูจะกลัวอะไรล่ะ นะปราบศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้นดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายนะผมทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาจัดหนักโดยดวงชะตาบ่งบอกได้เลยว่า นะผมท่านควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนและแก้ไขปรับปรุงเพราะว่าโชคชะตาของท่านแรงพอตัว ฟ้าผ่า The Tower ตูมเห็นไหมครับคนละเนระนาดนะครับผมเขาเรียกว่าแตกแยกถ้าให้แปลก็คือว่าทะเลาะวิวาทกันนั่นแหละ นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจึงตกตำแหน่งความรัก The Lover เกิดขึ้นในโชคชะตาดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้านะครับเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน กับกับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นนะครับผมโชคชะตาของท่านยังโดนมีดดาบปักลงมาเต็มหลัง เอากับปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ามันอดทนอดกลั้นมานานข้าพเจ้าไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับใครใดทั้งสิ้นข้าพเจ้าไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวแต่ว่าเขาก็ตามติดเข้ามายุ่งเกี่ยวกับข้าพเจ้า ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าพยายามหนีไปสุดขอบฟ้าหนีไปสุดชีวิตแต่มันก็ยังตามไม่เลิก ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาจะเจอผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพที่นำพาซึ่งความประสบประสบความสำเร็จ การปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในดวงชะตาดวงชะตาจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลการที่ท่านจะได้มุ่งมั่นส่งมอบถ้วยทองเหรียญทองบังเกิดขึ้นในโชคชะตา โอกาสทองก็มาแล้วเหรียญใหญ่เบ้อเริ่มนะผมอดทนมานานแล้วทำไมจะไม่ได้รางวัลชีวิตบ้าง นะผมเทพเทวดาฟ้าดินโดนบันดาลส่งมอบเหรียญใหญ่เบ้อเริ่มให้แก่ท่านก็คือแจ็คพอตเจ็ดสิบสองล้านถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้ นะผมถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาแต่โชคชะตากว่าจะผ่านถึงผ่านพ้นมาถึงวันนี้มันเขาเรียกว่านอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่าย อดทนอดกลั้นมานานข้าพเจ้าไม่ต้องการขอยุ่งเกี่ยวกับใครทั้งสิ้นแต่ก็ยังมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีจนได้เป็นที่หนึ่งนะครับขอทำนายว่าท่านจะได้เป็นที่หนึ่งนะครับไม่แพ้เขา ครับผมเราไม่ทำนายด้านลบ นะครับผมเพราะฉะนั้นท่านจะได้เป็นที่หนึ่งจะไม่แพ้เขาจะรวยอดทนมานานแล้วก็ต้องรวยหนักกว่าเดิม รวยรวยรวย นะผมมีการยื้อแย่งจากคนวัยกลางคนจะนำพาเรื่องข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลจะทำให้ท่านดวงชะตาพลิกจากร้ายกลายเป็นดี นะผมการที่ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในดวงชะตาการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ นะผมดวงชะตาของท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำได้ระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ตกตำแหน่งเดอะมูน นะผมไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักโก้หลงพากันโสมนัสแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วง ข้าพเจ้านะครับขอบารมีบุญกุศลวาสนามันอดทนอดกลั้นมานานแล้ว นะผมถึงเวลาที่ท่านจะต้องใช้ชีวิตให้คุ้มค่าให้มีความสุขเพราะว่าท่านได้แบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงดูสินะครับชายผู้นี้ได้แบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงแทบจะทนไม่ไหวแล้ว นะผมเขาเรียกว่าทำงานหนักกว่าคนอื่นเขา อดทนอดกลั้นมันถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาดวงชะตาจะเปิดท่านจะได้มองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนา อย่างก้าวโดดถึงเวลาอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มตกตำแหน่งม้าพยอง นะครับรู้สึกคึกเขิมกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังมีดปากมีดดาบปักตรงกลางใจเจื้อเจื้อเจื้อกรีดอีกทีนึงนะเจื้อไอ้เหี้ยเอาให้มันเจ็บเจ็บแล้วไหมเนี่ย เอาเจ็บสุดๆนะผมคนประเภทนั้นอย่าไปอยู่ใกล้ นะผมคนอายุน้อยกว่าที่จะนำข่าวดีออกมานั้นมีลักษณะท่าทางอ้วนท้วมสมบูรณ์ นะผมลักษณะไม่ห่อเหี่ยวนะต้องอ้วนท้วมสมบูรณ์ นะผมเพราะฉะนั้น The Star จะส่องแสงออกมาถ้าท่านได้รับถ้วยทองแล้วก็คือว่าดวงเปิด นะครับผมการที่ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอสิ่งที่ใช่ อัศวินขี่ม้าถือดาบปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนไอ้คนอย่างนี้มันคบไม่ได้ อย่าไปคบมัน ไล่มันไปชิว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 ไปไกลๆ เอาอย่ามายุ่งเกี่ยว ครับผมคนประเภทนั้นอย่าไปสนใจ ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาคุณเป็นคนมีผู้มีบุญผู้มีบุญจะได้เจออาจารย์ที่มีบุญกุศลวาสนา ครับผู้มีบุญจะได้เจออาจารย์ที่จะได้ปกปักคุ้มครองรักษาผู้มีบุญจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโดยง่ายครับผมอัตโนมัติลองใช้คำนี้นะอัตโนมัติ นะครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนานะครับผมคนอายุน้อยกว่าจะส่งมอบถ้วยทองและท่านก็จงรับเอาไว้ อย่าลืมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลทุกสิ่งทุกอย่างที่คนจะมาส่งมอบให้ ถ้าไม่รับแล้วก็ขึ้นคานครับไม่มีใครเอา นะผมการประดิษฐ์ประดอยการรีเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีเพราะฉะนั้นจะทำอะไร ก็ค่อยๆทำ อย่าไปเร่งรีบเร่งร้อนใจร้อน นะตัดสินใจรวดเร็วโอนเร็วไอ้พวกโอนเร็ว ผมเพราะฉะนั้นโอนช้าๆโอนโอนช้าโอนไม่ทันเขาเอาไป โอนไม่ทันเอฟพระบ่อยเอฟพระบ่อยโอนไม่ทันเอาเอาไปเรียบร้อย อะไรใจเย็นๆโอ้โชคชะตาบุญกุศลวาสนานะผมทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่าย อดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันปราบศัตรูมารให้หมดไปสิ้น ดวงชะตาจะเปิดในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว กับปัญหาต่างๆโชคชะตาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งเกิดความคล่องตัว เกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นนะครับผมองค์พญาครุฑจุ่มเท้าลงมาแล้ว นะครับองค์พญาครุฑ จุ่มเท้าสู่น้ำอีกข้างหนึ่งเหยียบบนพื้นนะครับอีกสองมือนะครับถูก งูแล้วกันอย่าอย่าเรียกพญานาคเลยไม่คงไม่ใช่พญานาคงูนะครับผมงูสองตัวพัดบ่งบอกถึงเพศตรงข้ามเข้ามาลุมเราแทบจะทนไม่ไหวปัญหาต่างๆของท่านเกิดขึ้นกับเพศตรงข้ามเพราะฉะนั้นเราแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างนะผมจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตาท่านจะตกตำแหน่งไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งเอมเมอรัลกาได้กาเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตา ครับจัดหนักจัดเต็มอยู่ให้เป็นนะครับผมถึงแม้ทุกสิ่งทุกอย่างจะปิดกั้นท่านเอาไว้การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มถึงเวลาหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้ นะครับหมอซันจะได้เอาเอาทิปไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกินนะ ครับครับพูดเล่นนะ <laughs> ครับผมขอให้ท่านแจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี นะครับผมดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายครับสิ่งดีๆจะได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับสำคัญด้วยนะกดกระดิ่งด้วยนะครับอย่าหาช่องไม่เจอนะครับขอให้ท่านแช่มชื่นนะครับสวัสดีครับ